เจ๊เจ๊พาหนูมาทำทำไมที่นี่เนี่ย
ก็มา ก็มาทำงานพิซซ่าไง ไม่เคยทำหรอ
ทำไมทำไมหนูต้องทำด้วยอ่ะ
อย่าเป็นเด็กในเมืองให้มากนะ ไป
ทำไมอ่ะ
ไป เราไปเป็นแคชเชียร์นะ ไป
โอเคจ้ะ แต่หนูอยากทำงานทั้งหมดเลยอ่ะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ เอาอะไรคะอีกระเทย อันนี้นะคะ แอบหนีเจ๊ไปดีกว่า ไปดีกว่า เจ๊ไม่เห็นหรอก
เฮ้ย ทำอะไร
คะ
กลับมาเลยนะ
หนู หนูแค่จะไปดูนอกร้านนอกร้านนะ
ไม่ต้อง ฉันรู้
ค่ะเจ๊ เฮ้ยอีเก๋รู้ทันกูอีกอีกะหรี่
แกเรียกฉันว่าไอ้แก่ใช่ไหม
อะไรคะ หนูแค่พูดลอยๆเจ๊รับทำไมอะคะ เจ๊แก่งั้นเหรอคะ เฮ้ยวันนี้อากาศดีจังไปข้างนอกดีกว่า ไปดีกว่าไปข้างนอกแล้วกัน
เฮ้ย ไปไหน
เปล่าค่ะ
ฉันรู้นะ
เฮ้ย ย้ายตำแหน่งดีกว่าวะ มาทำงานนี้
อย่าย้ายตำแหน่งเด็ดขาดนะ
อุ๊ย ตอนนี้อยู่ย้ายตำแหน่งแล้วค่ะ ขอโทษแล้วกันนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ เสิร์ฟอาหาร อ้ายอ้ายอ้าย
เกิดอะไรขึ้น
อ้ายอ้ายค่ะค่ะทำงานเพิ่มไปเลย
ดับเพลิงดับเพลิง
แต่เพิ่มอ้ายอ่ะหมดแล้ว อ้ายอยู่นี่แดงอ้าย
ได้
เออไฟไหม้ไฟไหม้อ้าย
เอาไปทิ้ง ใครเอามันไปไว้นั่น
ไหนอะคะ ทิ้งสิ ทิ้งแล้วค่ะ
โอ๊ย
โอ้
อะไรเนี่ย
ว้ายแมลงสาบอ้าย
โอ๊ยบันไลจริงๆ
ไปดีกว่าไปดีกว่า หนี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 ก่อนหนีดีกว่าหนีดีกว่า มาเป็นพนักงานแพ็คของดีกว่าวะ
ไปอีกแล้วใช่ไหม
เปล่านะคะ โอ้ย ทำงานที่นี่น่าจะสบายดีนะตรงเนี้ย แค่แบบว่าแพ็คใส่กล่อง เพราะว่าไม่น่าจะมีใครมาทำอาหาร ใช่หรือเปล่านะ
นี่ ฉันขอทำด้วยนะ
เจ๊เจ๊ไปทำตรงนู้นไป
ไม่
ทำไมล่ะเจ๊หนูไม่หนีไปไหนหรอก ด้วยเกียรติของกระเทยค่ะ เจ๊รู้ไหมกว่าหนูจะไว้ผมยาวได้ขนาดนี้ได้มันยากลำบากขนาดไหนอะ
ไม่รู้
ดูสิหน้าหนูก็ถ้ากัดตัดผมผู้ชายก็เหมือนชายแท้เลย
เออจะเมื่อไหร่ของจะมาเนี่ย
ก็บอกแล้วให้เจ้ไปทำ
เดี๋ยว
เจ้ไปทำสิ
เฮ้ยของมาแล้ว
หนูอย่าแย่งหน้าที่หนู อีกระเทยอย่า
<laughs>
อีแก อ้าย อะไรเนี่ยอะไร
งงแล้ว
อย่าแย่ง เจ๊อย่าแย่งนี่อีตัวอีตัวอุบาท
สองร้อยแปดสิบสองเหรียญเงินเดือนฉันออกแล้ว
เงินเดือนหนูยังไม่เห็นออกเลย ดีนะเจ๊เขารู้ว่าฉันเคยแอบมาทำงานที่เนี่ย
ฉันรู้
อะไร
ว่าแกเคย มาทำงานที่นี่รู้ไหมทำไมฉันรู้
หนูไม่เคยเจ๊อย่ามั่น
รู้ไหมทำไมฉันรู้
ก็หนูบอกหนูไม่เคยไง
ไม่ต้อง
ก็หนูไม่เคยทำยังไงล่ะคะ อ่ะถ้าเกิดสมมติหนูทำแล้วเจ๊จะรู้ได้ไง
ก็เพราะว่าเจ้เนี่ยมีพลังวิเศษไง
โอ้ยนั่นไม่ใช่ละ
เมื่อไหร่ของจะมา
เจ๊ก็ไปทำไงเดี๋ยวหนูเป็นคนแพ็ค
นี่คืออะไรอ่ะ
ส่งสินค้าดีกว่าหนีเจ๊ดีกว่า ดีนะเจ๊ไม่เห็น
คิดว่าฉันไม่รู้เหรออีกระเทย
ใครเป็นกระเทยโอ้ยชนต้นไม้เลยโอ้ยดีตรงนั้นไม่พังโอ้ยโอ้ยชนอีกแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเป็นคนทำพิซซ่าเองไม่ต้องห่วง โอเคไหมอีกระเทย
ใครกระเทย
แกนั่นแหละ
หนูไม่ใช่กระเทย เจ๊อย่ามั่น ค่ะนี่ อะปิดประตูใส่หน้าฉัน ฉันเปลี่ยนงานดีกว่า มาแบบว่าทำงานหนักๆแบบว่าชายแท้ก็ทำกันดีกว่า มาทำงานแบบชายแท้ก็ทำกัน ชายแท้ชายแท้ชายแท้ นี่
เมื่อไหร่ของจะมานี่
นี่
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 ดูอี อีคนทำซิ
มีใครทำไหมคะ
เฮ้ย มึงทำเร็วๆดิ ไม่เอาไปทิ้งขยะด้วยอีนี่
เจ๊เจ๊บ่นอะไรอ่ะ
บ่นอีคนที่ทำไง
ซึ่งมันไม่ใช่หนูนะคะ
เจ๊รู้ค่ะ
เจ๊หนูชนต้นไม้หัก โอ้ตายแล้วตายแล้วโอ้โอ้ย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  ชนต้นไม้หักทำไงดีเนี่ย โอ้ยชนป้ายบ้านคนอื่นเขาผลักด้วย สวยแล้วเจ๊ หนูชนป้ายบ้านคนอื่นเขาหัก โอ้ยต้องหนีแล้วมั้ง ต้องหนีแล้วต้องหนีแล้วต้องหนีแล้วอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ อ้าวเจ๊ เจ๊ดูได้ต้องสารภาพค่ะ
อะไร
หนูชนป้ายบ้านเจ๊หัก
เดี๋ยวแกตาย
โอ้ยทิ้งหลักฐานไว้บนถนนด้วยวะ ไม่เชื่อเจ๊ดูดิ อ้าว อ้าว เมื่อกี้ป้ายมันหายอ่ะแล้วมันก็มาติดแล้วมันก็กลับมาเป็นอยู่ที่เดิมแล้วแล้วหนูก็ชนหักอีกรอบนึงอ่ะ โอ้ตายแล้วตายแล้ว โอ้ยชนป้ายบ้านใครอีกอ่ะชนอีกอ่ะ เจ๊ ทำช่วยหนูด้วยดิ ชนต้นไม้อีกโอ้ยฉัน การขับรถของฉันนี่ฉันไม่น่าขับรถอย่างนี้นะ ว้าย เจ๊
ฮะ
เจ๊ไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
เจ๊เพิ่งแต่งตัวเสร็จทำไมหรอ
ทำไมเจ๊แต่งตัวเหมือนผู้บริหารน่ะ
เอ่อเจ๊ไม่ใช่ผู้บริหารหรอกเจ๊เป็นแค่คนจนๆน่ะ
อุบาทอะเจ๊
เจ๊ เจ๊ นี่แฝดเจ๊ดิ
ไหน
นี่
อ้ายเจ๊มีแฝดแล้วเหรอเนี่ย แต่คนนั้นเขาดูใจดีกว่าเจ๊นะ อ้ายเจ๊ไฟไหม้ร้านเจ๊ไฟไหม้เจ๊เจ๊ดูดิเจ๊เจ๊ไฟร้านเจ๊ไฟไหม้โอ้ยอยู่อยู่มากเลยนะเจ๊อะ เจ๊ดูดิสัญญาณเตือนเห็นไหมน่า
เกิดอะไรขึ้น
ไฟไหม้ร้านเจ๊ไงตรงห้องครัว
ทำ ทำดีๆเลยนะ
ใครทำก็ไม่รู้ว่าเจ๊ ดูสิ ร้านชุลมุนไปหมดเลย โอ้ตายแล้วตายแล้ว มีเคมีมีแป้งไหม้ด้วย เจ๊หนูขอกลับแล้วนะ
เจ๊ขอกลับด้วย
ไม่เจ๊อย่ามาขับตาม
เจ๊ไม่มีตังค์
เจ๊เจ๊เป็นผู้จัดการเลยนะ
ใช่เจ๊ไม่มีตังค์ไงล่ะ
เออไปเจ๊ไป
<laughs>
เจ๊เดี๋ยวหนูจะพาเจ๊ไปปล่อยป่านะจ๊ะ
อย่า
ไปแล้วนะจ๊ะเจ๊อ้าอ้า